หลังจากเราได้ตัวขอบจมูกแล้วนะครับ เราพยายามทำจมูกนี้ก็คือสำคัญก็คือเส้นน้อยที่สุดนะครับ บางที่สุด ทีนี้เรามาดูในส่วนของตา ในส่วนของตานี่เราจะวาดเราจะเราจะดาบเป็น ส่วน ขอบนอกของตาก่อนนะครับ เราจะมองส่วนไหนเราดูแยกนะครับ พยายามแยกขอบนอกของตา ดาบเส้นตรงขึ้นมาเป็นเส้นทำเป็นเส้นโค้งแล้วดึงขอบ เวลาดาบนี่พยายามเน้นนะครับว่า อย่าทำให้เป็นเส้นโค้ง เราควรจะ ดาบให้ตรงความจริง เพราะมันก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ตาดูมอง รู้ว่าเป็นใคร อย่างนี้นะครับลักษณะที่ เราจะ ทำเส้นขอบนอกก่อนนะครับ เส้นขอบนอกของตานี่เราจะต้องเชื่อมเขาให้เป็น ลักษณะเป็นตัวเดียวกัน กดเชื่อม แล้วก็ประสานจุด แล้วเอาตัวนี้ออกกันนะครับจะได้ไม่งง ตัวนี้เป็น object เดียวกันแล้วเราก็ จับจุดเชื่อมไปก็ได้ครับ มันจะล็อกเองอัตโนมัติ ตรงนี้ตาเราดูนะครับ ขอบตานอก จุดละเอียดเล็กๆนี่เราพยายามวาดแล้วก็กราฟตาม ความเป็นจริงนะครับ อย่าใช้วิธี เดานะครับ พยายามเน้นว่า ทำให้ตรง เป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบของตานอกซะก่อน ถ้าเราลงสีมันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะ ปิดนะครับ ทีนี้เราก็ ใช้ตัวของ เส้นขอบนอกของดวงตานี่นะครับ ดึงเข้าขณะดึงนี่กดชิปไปด้วยก็ได้นะ เราจะได้เส้นแนวขอบในนะครับ แล้วก็มีการดัดเพิ่มเติมนิดนึง ก็คือลากเข้ามาแล้ว copy นะคลิกขวาบวกนะ หรือคลิก คลิกขวาเมาส์เป็นการ บวก Object ขึ้นมา พอเราได้ดวง ได้ขอบ นอกกับขอบในของดวงตาแล้วนะครับ เราจับสองเส้นนี้ไว้แล้วทำคอมไบเจาะนะครับ เมื่อลงสีจะเป็นลักษณะ นี้ครับ ทีนี้เราจะมาดู ลูกตาด้านในนะครับลูกตาด้านในนี่ ตาคนเราค่อนข้างแน่นอนว่าต้องกลมนะครับ เรา กด control ค้างไว้ขณะวาดรูป วาดวงกลมนะครับเป็นแนวของ ตาดำเราตั้งศูนย์ให้ให้ตรงกับตาของ คนที่เราวาดนะครับ พยายามดูแนวนะครับตัวนี้เราต้อง เน้นว่าต้องกลมเท่านั้นนะครับ จากนั้นพอเราพอเราวางตำแหน่งได้แล้วเราก็ทำการ เดี๋ยวเราจะทำการ เทด้วย Smart Fill Tool เราก็จะได้ดวงตาของขอบตาในนะครับ ลงเอา fill ออก แล้วเรามาดูเงาสะท้อนนะครับเงาสะท้อนในดวงตานี่ มีสองอย่างคือไม่กลมก็เลย ไม่มีโค้ง ไม่มีแบบลักษณะเป็น โค้งเบี้ยวๆนะครับเราจะเน้นว่า ของเป็นวงกลมเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูขอบขอบตาขาวนะครับ จริงๆขอบตาขาวนี่ยังอย่าเพิ่งวาดก็ได้ครับหรือวาดเลยก็ได้แล้วแต่เรา วาดทีหลังก็ได้นะครับ หลักสำคัญนะครับก็คือมันต้อง พยายามให้มันกลมนะครับอย่าให้มันออกแนววงรีนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับที่ ที่ตา ดวงตาของตัวตาขาว จะมีลักษณะโค้ง ทีนี้เราหยอด Smart Fill Tool ลงไป เพื่อให้ได้ Object เรานำเส้น outline ออกก่อน แค่นี้นะครับเราเรายังไม่ต้องลงสีหรืออะไรนะครับ แล้วเราก็มาดูว่าเอ๊ะมันมีเส้นที่เหมือนกับพิกเซลที่ เลื่อนออกมาเนี่ยเราก็มาดาเพิ่มเติม พยายามมองดูให้มัน ตรงนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ชั้นตานะครับคือชั้นตา มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเส้นเส้นหนึ่งนะครับ เราวาดเหมือนกับลักษณะตอนที่เราวาดเส้น ของริมจมูกนะครับ จับไว้ select all node เปลี่ยนเป็นเส้นโค้งดัด ดับเบิลคลิกเป็นการเพิ่ม node นะครับ พยายามทำเส้นให้ให้ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เราจะไม่ทำโค้งตามใจเรานะครับ ต้องเป็น โค้งตามพิกเซลที่เราเห็น นี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของขนตานะครับ ขนตานี่เรา มันจะเกิดจากแนวของขอบตาด้านนอกนะ เราก็วาด เป็นลักษณะ สามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ มุมนี้ โค้งนะครับ จะได้ขอบของตานะครับ เรา ลงเป็น fill สีดำนำ outline ออกนะครับ เพราะว่าเราจะได้ควบคุม เส้นได้ง่ายนะครับกดลงไปเล็กๆนะครับ เราเริ่มใส่ ในขอบของขนตาด้านด้านนี้นะครับ